ผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก ได้แก่ สี่แปดสอง เก้าหกสอง สี่แปดสอง เก้าหกสอง รางวัลเลขท้ายสองตัวเลขที่ออก ศูนย์ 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 รางวัลเลขหน้าสามตัวมีสองรางวัล ได้แก่ หกสี่แปด หกสี่แปด และห้าหกหนึ่ง ห้าหกหนึ่ง รางวัลเลขท้ายสามตัวมีสองรางวัล ได้แก่ เก้าหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งเก้า และ สี่เก้าสาม สี่เก้าสาม รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลได้แก่ สี่แปดสอง เก้าหกหนึ่ง สี่แปดสอง เก้าหกหนึ่ง และ สี่แปดสอง เก้าหกสาม สี่แปดสอง เก้าหกสาม รางวัลที่สองมีห้ารางวัลได้แก่ สองศูนย์เก้า เจ็ดแปดสาม เก้าหกศูนย์ หกหนึ่งหก แปดแปดเจ็ด หนึ่งสี่เก้า ศูนย์เก้าหนึ่ง สองสี่เจ็ด ศูนย์สี่สอง หนึ่งเจ็ดศูนย์ รางวัลที่สามมีสิบรางวัลได้แก่ เจ็ดสี่สี่ เก้าเก้าหก ศูนย์เจ็ดเก้า สามแปดหนึ่ง สามห้าศูนย์ เก้าหกเก้า เจ็ดศูนย์หนึ่ง ห้าหกหก สามสองเจ็ด แปดสามหนึ่ง เก้าสี่สอง เก้าหกหก สามหกศูนย์ หนึ่งเก้าแปด แปดศูนย์สาม หนึ่งสี่ศูนย์ แปดสามห้า สี่เจ็ดเก้า และ สามศูนย์เก้า หกศูนย์ศูนย์ ส่วนรางวัลที่สี่นะครับมีอีกห้าสิบรางวัลรางวัลที่ห้ามีหนึ่งร้อยรางวัล ก็ค่อยๆเบิ่งค่อยๆตรวจนะครับเข้าไปตรวจกันได้ครับที่ Google นะครับ หรือจะให้ลูกให้หลานตรวจผ่านทางแอปพลิเคชันกองฉลากก็ได้นะครับท่านผู้ชมทุกท่าน โชคดีมีชัยกันทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่ครับในงวดต่อไปสำหรับงวดนี้นะครับสวัสดีครับ